กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลวันนี้นะครับแอดมินเม้งนะครับก็จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นัดซูเปอร์บิ๊กแมตช์เป็นนัดหยุดโลกนะครับประจำสัปดาห์นี้ เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ของกุนซือโจเซฟเป๊ปกัวเดียล่าจะเปิดบ้านเอติฮัดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับที่คุมทัพมาโดยเจอร์เก้นคล็อปของเรานะครับ โดยนั้นนี้นะครับท่านผู้ชม ผมเชื่อนะครับว่าแฟนๆทั่วโลกนะครับต่างรอคอยจะชมเกมคู่นี้อย่างใจจดใจจ่อนะครับซึ่งใจผมนะตอนนี้เนี่ยลอยไปที่เอติฮัดสเตเดียมในวันอาทิตย์ที่สิบเมษายนแล้วนะครับซึ่งก่อนเกมแน่นอนนะฮะโอ้โหเรียกเลยว่าร้อนระอุจริงๆทั้งสองทีมฟอร์มการเล่นค่อนข้างสูสีกันเลยทีเดียวนะครับส่วนหงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเราหลังจากที่เคยตามถึงสิบสี่แต้มนะครับตอนนี้เหลือเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมก่อนเกมนี้โอ้โหเรียกได้ว่ายิ่งใหญ่จริงๆสำหรับซูเปอร์บิ๊กแมตช์นี้ห้ามพลาดด้วยเด็ดขาดนะครับ สำหรับแฟนหงส์แดงและแฟนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับส่วนตัวผมเองแอดมินเมงนะครับพร้อมเป็นผู้นำเชียร์ในวันอาทิตย์ที่สิบเมษายนอย่างแน่นอนนะครับเจอกับผมเลยนะฮะเดี๋ยวนี้มีอะไรมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ หนึ่งคือเรื่องของสภาพความพร้อมของทั้งสองทีม สอง สถิติ head to head ของคู่นี้และสามบทวิเคราะห์จากทางสื่อของเมืองนอกและส่วนตัวของแอดมินเองนะครับ แล้วก็อยากจะฝากบอกแฟนๆนะครับว่าให้ท่านผู้ชมนั้นร่วมสนุกด้วยการคอมเมนต์วิเคราะห์มาเลยนะฮะข้างล่างคลิปนี้นะครับโดยอยากจะบอกว่าแอดมินก็ไม่ใช่นักข่าวไม่ใช่กูรูนะครับก็เป็นเหมือนกับท่านผู้ชมนั่นแหละนะครับเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับเพียงแค่อยากจะร่วมเชียร์ไปด้วยกันเท่านั้นเองนะครับส่วนตัวแอดมินนั้น คิดว่าท่านผู้ชมทางบ้านนั้นคงมีความรู้เรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลมากกว่าแอดมินนะครับยังไงก็วิเคราะห์กันมาเลยนะฮะใต้คลิปนี้แล้วก็ถ้าหากแอดมินให้ข้อมูลผิดหรือพูดผิดขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับเราไปเริ่มต้นกันที่เรื่องของสถานการณ์กันก่อนครับท่านผู้ชมนั่นก็คือตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับซึ่งล่าสุดแบบเรียลไทม์นะครับหลังจากที่ ทั้งสองทีมนั้นเล่นในสุดสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยทางฝั่งของซิตี้เก็บชัยชนะมาได้นะครับโดยการไปเยือนเอาชนะเบอร์ลี่มา สองศูนย์ นะครับส่วนฝั่งลิเวอร์พูลของพวกเราก็ไม่น้อยหน้านะครับก็เปิดบ้านเอาชนะวัตฟอร์ดไปสองประตูต่อศูนย์นะครับเรียกชนิดได้ว่าโอ้โหถ้าใครเป็นแฟนบอลหงแดงเนี่ยอาจจะมี การเป็นไข้ตัวร้อนก็ได้นะครับเพราะว่าตอนแรกนะขึ้นนำเป็นจ่าฝูงเนี่ยหนาวนะฮะพอหลังจากซิตี้ชนะเบอร์ลี่ก็กลับลงมาเป็นอันดับที่สองนะครับเรียกได้ว่าปรับตัวแทบไม่ทันเลยนะฮะเป็นจ่าฝูงประมาณสองชั่วโมงนะครับการสถานการณ์ล่าสุดครับก็คงจะรู้กันหมดแล้วนะครับซิตี้นำอยู่แค่หนึ่งแต้มเท่านั้นเองนะครับส่วนลิเวอร์พูลก็ ตามแต้มเดียวฉะนั้นในแมตช์ ที่เจอกับแมนซิตี้เป็นศึกซุปเปอร์บิ๊กแมตช์นะครับถ้าหากลิเวอร์พูลชนะนะครับจะไปกลับถึงหกแต้มนะครับท่านผู้ชมเพราะเราจะกลับขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงนะครับโดยที่จะนำสองแต้มนะครับแล้วก็ถีบแมนเชสเตอร์ซิตี้ลงมาเป็นอ่าอันดับที่สองนะครับฉะนั้นเกมนี้นะฮะลิเวอร์พูลมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดแน่นอนทางฝั่งของซิตี้เองพวกเขาก็มั่นใจนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าบทวิเคราะห์จะเป็นอย่างไรนะครับ ต่อไปเรามาดูเรื่องของสถิติกันก่อนนะครับซึ่งต้องบอกท่านผู้ชมว่าต้องย้อนกลับไปหกนัดหลังสุดที่เราพบกับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับซึ่งเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอ่าซึ่งเป็นนัดแรกของฤดูกาลฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง นะครับเราเปิดบ้านเสมอกันไปกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป สองสอง นะครับ ส่วนฤดูกาลรองลงไปนะฮะนั่นก็คืออ่าฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเราแพ้กับซิตี้ไป หนึ่งประตูต่อสี่นะครับโดยช่วงนั้นน่ะเราขาดกองหลังนะครับซึ่งเวอร์กิล ฟานไดค์มีการบาดเจ็บเจอมาติปมีการบาดเจ็บนะครับเลยต้องดันแนทฟิลิปแล้วก็โอซันคาบักมายืนจับคู่กันนะครับเราก็แพ้ไปนะครับแต่ยังดีนะฮะที่ฤดูกาลนั้นเราได้มายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับแล้วก็เป็นนัดแรกของอ่าฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด เราบุกไปแบ่งแต้มมันกับแมนซิตี้ไป หนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วฤดูกาลรองลงไปอีกนะครับในปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเปิดบ้านชนะเรา สี่ศูนย์ นะครับแล้วก็เป็นนัดแรกของฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ เราเอาชนะได้ สามประตูต่อหนึ่งนะครับ และก่อนที่จะเปิดหัวของฤดูกาลอ่า สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า นะครับเป็นศึกคอมมูนิตี้ชิลด์นะครับลิเวอร์พูลก็เสมอซิตี้ไป หนึ่งหนึ่ง และซิตี้ดวลจุดโทษชนะเราไปนะครับ นี่คือสถิติที่พบกันนะครับก็ทางฝั่งซิตี้มีสถิติที่เหลื่อมล้ำมากกว่านิดหน่อยนะครับก็คือเก็บชัยชนะ เหนือกว่าลิเวอร์พูลได้นะครับนี่ว่ากันด้วยเรื่องของสถิตินะครับในหกนัดหลังสุดนะฮะ ต่อไปนะครับเราไปดูเรื่องสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับโดยอยากจะบอกว่าทางฝั่งของเจ้าบ้านนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้มีปัญหามากกว่านะครับในเรื่องของตัวผู้เล่นเนื่องจากพวกเขานั้นนะฮะต้องเสียกองหลังตัวเก่งไปนะครับนั่นก็คือรูเบน ดิอาร์ตนะครับซึ่งรายงานข่าวล่าสุดออกมาแล้ว confirm นะครับว่าไม่พร้อมนะครับโดยจะไปพร้อมน่าจะเป็นนัดที่ออกไปเยือนแอตเลติโกมาดริดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งนั่นก็คือโคพาเมอร์นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ตัวหลักเท่าไหร่นะครับก็มีการบาดเจ็บไม่น่าจะพร้อมส่วนอีก คนหนึ่งไม่มีแน่นอนนะฮะนั่นก็คือเบนจามินเมนดี้นะครับตอนนี้เนี่ยติดคดีความนะฮะ ก็ไม่น่าจะโดนตัดชื่อออกแล้วล่ะนะครับเพราะว่าคดีความนั้นผ่านมาปีกว่าละยังไม่มียังไม่หลุดคดีเลยนะฮะอ่ะนี่คือสภาพทีมของซิตี้นะครับอ่ะเรามาดูทีม news กันหน่อยท่านผู้ชมนะครับอ่าทีม news ของฝั่งซิตี้นะครับที่กล่าวไปนั่นก็คือรูเบน ดีอาร์ตนะครับ คือ มีผลกระทบเลยนะครับเพราะขาดโรเบน ดิอาสเป็นกองหลังตัวหลักซึ่งคอยจับคู่กับเออร์เลมาลิกลาป็อกนะครับ ก็ขาดไปนะฮะ มีอาการบาดเจ็บนะครับไม่แน่ว่า จะทันลงเล่นกับแอตเลติโกมาดริดได้หรือไม่ในช่วงกลางสัปดาห์นัดที่สองของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับนัดเจอกับลิเวอร์พูลไม่มีแน่นอนส่วนอีกคนหนึ่งก็คือโคพาเมอร์นะครับก็ไม่สามารถลงสนามได้สองคนนี้ที่กล่าวไปนะครับ ส่วนตำแหน่งอื่นๆนั่นก็คือฟูลแบ็กขวานะครับ เจอเรื่องดีนะฮะนั่นก็คือคายวอลเกอร์นะครับหลังจากคายวอลเกอร์เนี่ย ไม่ได้ลงเล่นนัดที่ชนะแอตเลติโกมาดริดมา หนึ่งศูนย์ นะครับตอนนั้นใช้เจ้าคันเซโลลงเล่นทางฝั่งขวาแล้วก็ จับเอาทางฝั่งของนาธานอาเก้นั้นไปยืนทางฝั่งซ้ายนะครับ ฉะนั้นในนัดนี้จะได้คายวอลเกอร์กลับมานะครับประจำการทางฝั่งขวานะครับหลังจากที่ไม่ได้ลงเล่นในนัดยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเจอกับแอตเลติโกมาดริดนะครับฉะนั้นแล้วนะครับ คนที่จะ หลุดไปเป็นตัวสำรองนะฮะ อ่านั่นก็คือนาธานอาเก้นะครับเพราะ จะโยก เจ้าคันเซโลเนี่ยไปเล่นทางฝั่งซ้ายนะครับแล้วคายวอลเกอร์มาเล่นทางฝั่งขวานะครับ นี่คือเรื่องที่ดีของทางฝั่งของซิตี้นะครับ ส่วนตำแหน่งอื่นแดนกลางนะฮะนั่นก็คืออินคายกุนโดกันนะครับพร้อม รักษาตำแหน่งตัวจริงในตำแหน่งกองกลางนะฮะ โดยจะลงเล่นกองกลางสามคนก็จะมี อินคายกุนโดกันนะฮะ โรดี้เควินเดอบอยนะครับหลังจากนัดที่แล้วเนี่ยก็ใช้สามคนนี้ลงเล่นนะครับในตำแหน่งกองกลางนะฮะ โดยจะมีเดอบอยเนี่ยยืนทางฝั่งขวาโรดี้ยืนตรงกลางนะฮะแล้วก็ อินคายกุนโดกันอินคายกุนโดกันยืนทางฝั่งซ้ายนะครับในระบบกองกลางสามตัวนะครับแต่นะครับ ก็มีโอกาสสอดแทรกนะครับ อาจจะมีการจับเบร์นาร์โดซิวามาลงเล่นตรงกลางนะครับแต่ดูแล้วนะฮะเป๊ปกูดิล่าเนี่ยน่าจะยัดเบร์นาร์โดซิวาให้เล่นเป็นสามแนวรุกไปเลยนะครับอ่านี่นี่คือตำแหน่งกองกลางนะครับของเป๊ปกูดิล่านะครับฉะนั้นกองกลางนะฮะก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่จะส่งอินคายกุนโดกันนะครับโรดี้นะครับและเควินเดอบอยนะฮะซึ่งสามคนนี้ร่วมร่วมเล่นกันมานานนะครับและรู้เข้าขารู้ใจนะฮะในตำแหน่งกองกลางนะครับส่วนตำแหน่งแนวรุกนะครับ โดยเป๊ปกูเดียล่านั้นนะฮะ ชื่นชอบใช้ระบบกองหน้าสามคนนะฮะ โดยนัดที่แล้วนะครับท่านผู้ชมก็ส่งทางฝั่งของลาฮิมสเตอร์ลิงเป็นตัวจริงทางฝั่งซ้ายนะฮะตรงกลางเป็นแบรนโดซิวานะครับส่วนด้านขวาเป็นริยัตมาเลสนะครับ ส่วนในนัดนี้นะฮะ คาดการณ์กันว่า จะออกสตาร์ทโดยการใช้ พัก ทางฝั่งของซิวาเอาไว้แล้วส่งแจ็คกิลิตนะครับลงทางด้านซ้ายนะครับ แล้วก็จะมีฟิลโฟเดนนะครับลงเป็นตัวจริงเลยนะฮะตรงกลางนะครับแล้วก็จะมีราฮิมสเตอร์ลิงนะครับ อยู่ทางฝั่งขวานะครับในระบบ กองหน้าสามตัวนะครับ เขาคาดการณ์นะนะฮะส่วน ตัวสอดแทรกก็มีเยอะเลยนะฮะอย่างเช่นรุยัตมาเรสนะครับแล้วก็แบร์นาโดซิวา แล้วก็ยังมีทางฝั่งของ กองหน้าชาวบราซิลอีกนะครับ นั่นก็คือ เมซุตนะครับกาเบรียลเมซุตนะครับ ก็ คือตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าแนวรุกของซิตี้เนี่ยหลากหลายเหลือเกินนะฮะ ก็เลยเดาไม่ออกว่าจะส่งใครลงเล่นแต่สื่อเขาคาดการณ์กันว่า น่าจะเป็นทางฝั่งของแจ็คกิลิตได้ออกสตาร์ทก่อนนะครับฟิลโฟเดนตรงกลางแล้วก็ทางด้านขวาเป็นสเตอร์ลิงนะครับ ในระบบกองหน้าสามคนนะฮะทางฝั่งของซิตี้นะครับเขาคาดการณ์กันว่าอย่างนี้ นี่คือทางฝั่งเรือใบสีฟ้านะครับ ก็ต้องบอกว่ามีปัญหาตำแหน่งแนวรับนะครับนั่นก็คือรูเบน ดิอาร์ตนะครับถ้าหากขาดรูเบน ดิอาร์ตนะครับก็อาจจะเป็นจอห์นสโตนนะครับที่จับคู่กับลาป็อกนะฮะในตำแหน่งเซนเตอร์นะครับนี่คือความพร้อมของโจเซฟเป๊ปกัวเดียล่านะครับทางฝั่งของเจ้าบ้านต่อไปเรามาดูทางฝั่งลิเวอร์พูลของเรากันบ้างนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่า full team ค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับโดยเห็นรายชื่อที่ขึ้นมาเนี่ยเหมือนมีอาการบาดเจ็บนะครับนั่นก็คือฟาบิโย ก็คือมีการบาดเจ็บเล็กน้อยนะฮะมีการบาดเจ็บเนื่องจากล้านะครับลงเล่นเยอะเพราะตัวของฟาบิโยไปเล่นกับทีมชาติบราซิลมานะครับแต่เชื่อนะครับว่าคงจะฟิตทันแน่นอนในวันที่สิบเมษายนนะครับ เพราะดูแล้วนะครับฟาบิโยเนี่ยเป็นแกนหลักเลยนะฮะยังไงต้องฟิตนะครับก็มีอาการเหนื่อยล้าเท่านั้นนะครับส่วนอาการบาดเจ็บนั้นแหล่งข่าวนะออกมาบอกว่าคือฟิตพร้อมสมบูรณ์นะครับมีแค่เรื่องของสภาพร่างกายที่กรำศึกหนักเท่านั้นเองนะครับอ่ะเรามาดูทีมนิวของลิเวอร์พูลกันหน่อยนะครับ ท่านผู้ชมนะฮะโดยทั้งสื่อบอกว่าเจอเก้นคล็อปนะฮะนะฮะ ก็ บอกว่าฟาบิโยได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะนะครับในนัดที่ ชนะเบนฟิก้ามา สามหนึ่ง นะครับแต่คาดการณ์กันว่าน่าจะฟิตพร้อมลงเล่นนะครับคือบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับน่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเลยนะครับที่เอติฮัดสเตเดียมนะครับ ส่วนทาง ตำแหน่งอื่นๆนะครับท่านผู้ชม นั่นก็คือเจเก้นคล็อปนะฮะ ก็สามารถ เปลี่ยนนะครับ ก็คือตำแหน่งเซนเตอร์นะฮะหลังจากที่ไปเยือนเบนฟิก้าที่สนามเอสตาดิโอ ดาลุสนะครับตอนนั้นน่ะใช้อิบราฮิมาโกนาเต้นะฮะ ในตำแหน่งแนวรับเนี่ยจับคู่กับทางฝั่งของ ฟันไดนะฮะ แต่กลับมาเจอกับซิตี้นะฮะในการออกไปเยือนเนี่ยจะใช้เจอมาติฟนะครับจับคู่กับฟันไดแทนนะครับในตำแหน่งแนวรับนะครับคือมีเปลี่ยนแค่ ตำแหน่งเดียว นอกนั้นซ้ายขวาเหมือนเดิม เทนขวาซ้ายโรเบอร์สันนะครับ ส่วนตำแหน่งอื่นๆนะครับนั่นก็คือแดนกลางนะครับ ต้องครุ่นคิดอย่างหนักเลยนะฮะหลังจากที่นัดที่แล้วเนี่ยฟาบินโยออกสตาร์ทเคียงข้าง นาบีเกต้านะครับเขาบอกนะครับแล้วก็มีติโก้นะครับสามคนในตำแหน่งกลางสามคนในแมตช์ที่ลงเล่นกับเบนฟิก้านะครับนัดนี้อาจเป็นไปได้นะครับ จะเปลี่ยนกัปตันทีมจอร์แดนแฮนเดอร์สันนะครับ ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงเลยนะฮะ อ่า ขออภัยนะครับเขาบอกว่ามีโอกาสที่จอร์แดนแฮนเดอร์สันเนี่ย อ่าจะได้เป็นตัวสำรองนะครับโดยเขาบอกว่าอาจจะเป็นกองกลางคือนาบีเกต้าฟาบินโยแล้วก็ติเอโก้นะครับได้ลงเล่นก่อนนะครับอ่าอันนี้ทางสื่อนี่นะแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นกัปตันทีมแหละลงเล่นนะครับเพราะว่าเราต้อง ใช้ในเรื่องของอ่า การกระตุ้นนะครับแล้วก็ อ่าต้องมีหัวมังกรอ่ะพูดง่ายๆนะต้องมีคนที่เป็นกัปตันทีมที่อ่าคอยอ่ากระตุ้นลูกทีมนะครับผมตัวผมเองนะแต่สื่อเขาคาดการณ์กันว่าน่าจะเป็นนาบีเกต้านะครับฟาบินโยและติโก้ได้ลงเล่นในสามมิดฟิลด์นะฮะส่วนจอร์แดนเฮนสันนั้นได้ลงแน่ แต่น่าจะ อ่า ออกสตาร์ทจากมานั่งสำรองนะครับนี่คือคาดการณ์ในตำแหน่งกองกลางของสื่อนะครับ ส่วนตำแหน่งแนวรุกนะครับท่านผู้ชมก็เป็นปัญหาอีกนะครับเพราะแนวรุกเดียวบอกได้เลยนะครับว่าจับใครลงเล่นก็น่ากลัวนะฮะแนวรุกเนี่ยมีตัวเลือกมากมายเลยนะฮะสำหรับเจอร์เก้นคล็อปนะครับก็บอก option เยอะนะฮะ โดยมีโรเบโตเฟอร์มิโนนะครับและดิโก้โจต้าเนี่ยนะครับ พร้อมลงเล่นนะครับโดยสองคนเนี่ยเป็นตัวสำรองนะฮะในนัดที่เจอเบนฟิก้านะครับ แล้วก็ยังมีโมเมดซาร่าลุยดีอาร์ตนะครับและซิรูมาเน่อีกนะครับอันนี้ต้องซื้อใจบอสแล้วล่ะนะครับทางฝั่งแนวรุกนะครับ แต่ทางฝั่งของสื่อนะเขายังมองว่า ค่อนข้างเป็นทางฝั่งของดีอาร์ตนะครับอ่าเขาบอกว่าดีอาร์ต มาเน่และซาร่านะครับอาจจะได้ลงเล่นก่อนนะครับในสามสามเนี่ยเราลุกนะครับส่วนโชต้าเฟอร์มิโนนั้น น่าจะ คอยเป็นตัวทีเด็ดตัว support นะครับในกรณีที่สามคนนี้อาจจะตีตันนะครับอาจจะหมดมุกนะฮะอาจจะเป็นส่งเฟอร์มิโนกับโจต้าลงมานะครับในสถานการณ์ที่ต้องการประตูนะครับอ่ะนี่คือทางฝั่งของคาดการณ์นะฮะทางฝั่งสื่อนะครับอ่ะเราไปดูเรื่องของสิบเอ็ดรายชื่อผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามกันหน่อยนะครับท่านผู้ชมอ่ะเราไปดูทางฝั่งของเจ้าบ้านนะฮะ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจะมาภายใต้ระบบ สี่ สี่ สาม ขออภัยนะครับ สี่ สาม สาม นะครับอ่า โดยผู้รักษาประตูนะฮะก็จะเป็นแน่นอนเอเรชอนโมราเรสนะครับกองหลังสี่คนซ้ายสุดนะครับเป็นเจ้าคานเซโร่นะครับเซนเตอร์นะฮะไม่มีดีอาร์ตนะครับน่าจะใช้เอเลมาลิกลาป็อกจับคู่กับจอห์นสโตนนะครับส่วนขวาสุดนะครับกลับมายึดตำแหน่งตัวจริงก็คือคลายวอลเกอร์นะครับฉะนั้นนาธานอาเก้ก็หลุดไปเป็นตัวสำรองนะครับ ก็ยังมาที่แดนกลางนะฮะก็จะมีอินคายกูโดกันทั้งด้านซ้ายนะฮะตรงกลางเป็นโรดี้นะครับคอยตัดเกมนะครับเป็นมิดฟิลด์ box to box และขวาสุดนะฮะเป็นเควินเดบรอยนะฮะตอนนี้กำลังฟอร์มดีเลยนะครับทั้งยิงทั้งจ่ายเยอะเลยทีเดียวนะครับอันตรายนะฮะในตำแหน่งกองกลางนะครับส่วนแนวรุกนะครับ ก็ค่อนข้างเลือกยากเหมือนกันนะเพราะว่าแนวรุกซิตี้ก็มีแต่จำๆทั้งเลยนะฮะแต่สื่อคาดการณ์กันว่าน่าจะเป็นโอกาสของแจ็คกริลลิชทางด้านซ้ายนะครับตรงกลางเป็นฟิลโฟเดนนะครับ แล้วก็ขวาสุดเป็นราฮิมสเตอร์ลิงนะครับ ซึ่งมองนะตรงนี้เนี่ยเร็วกันทั้งหมดเลยนะฮะ เร็วกันทั้งหมดเลยต้องระวังให้ดีในเรื่องของ อ่าการเล่นเกมรุกของเรือใบนะครับพอส่งฟิลโฟเดนกับราฮิมสเตอร์ลิงลงพร้อมกันเนี่ยมีความจัดจ้านนะครับนี่คือ line up ของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่คาดการณ์นะครับท่านผู้ชม บอกว่าคาดการณ์นะฮะยังไม่ใช่ของจริงนะฮะ ภายใต้ระบบ สี่ สาม สาม นะครับก็ใช้ประจำระบบนี้ครับเป็นฟุตบอลสมัยใหม่นะฮะเราข้ามว่างมาดูลิเวอร์พูลของเราท่านผู้ชมเจอร์เก้นคล็อปนะฮะแน่นอนระบบเดิม สี่ สาม สาม นะครับส่วน จะมีใครกันบ้างเราไปดูกันเลยนะครับก็คงจะมีเปลี่ยนแปลงไม่กี่ตำแหน่งนะครับอ่ะผู้รักษาประตูแน่นอนนะครับไม่มีใครแทนได้เป็นอลิสันเบเกอร์กองหลังสี่คนนะครับทั้งด้านขวาเป็นเทนส์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับเซนเตอร์กลับมาใช้โจเอลมาติปนะครับจะลงเป็นตัวจริงแทนอิบไรมาโกนาเต้ค่อนข้างแน่นะครับจะจับคู่กับพี่ยักษ์เบอร์กิลฟันไดนะครับส่วนซ้ายสุดแน่นอนเป็น โรโบนะครับแอนดี้โรเบอร์สันนะครับ ก็ยังไม่ที่ตรงกลางนะฮะต้องซื้อใจนะฮะผมก็ ค่อนข้างที่จะ เชียร์กัปตันนะให้ลงเพราะว่ากัปตันเนี่ย มีประสบการณ์มากกว่านะครับแล้วก็ช่วยคอยกระตุ้น น้องๆภายในทีมนะครับ แต่สื่อเนี่ยอ่ะเขามองว่าน่าจะเป็นเกียร์ต้านะครับทางด้านขวานะครับแทนที่กัปตันนะฮะ ตรงกลางเป็นฟามิโยนะครับแล้วก็เป็น ซ้ายเนี่ยเป็นตีโก้นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่า คือมองเกียร์ต้าเป็นตัวจริงเนี่ยเพราะว่า ในเกมนัดที่แล้วเนี่ยที่เจอเบนฟิก้าเนี่ยตัวของนาบีต้าโชว์ฟอร์มได้ดีนะครับโดยชนะการ tackle เนี่ย สถิติที่ออกมาจากออปต้าเนี่ยคือ ดีที่สุด ในเกมเกมนั้นนะครับคือเก่งที่สุดในเกมนั้นชนะ tackle นะครับ สื่อก็เลยมองว่ามีโอกาสเบียดกัปตันทีมนะฮะเป็นตัวสำรองนะครับ ในตำแหน่งกองกลางของลิเวอร์พูลนะครับ ส่วน แนวรุกสามประสานนะครับโอ้ยท่านผู้ชมครับคือเลือกยากจริงๆนะฮะทุกคนโชว์ฟอร์มดีค่อนข้างที่จะยอดเยี่ยมเลยนะครับแต่มีเพียงแค่ซาร่าเท่านั้นที่ตอนนี้เนี่ยเหมือน ขาดสมาธิขาดสติไปนิดนึงนะครับเพราะเขามีเรื่องราวที่ต้องให้คิดมากนะครับแต่ผมเชื่อนะว่าน่าจะได้ลงเป็นตัวจริงเพราะบอสก็คงจะมีการเข้าไปพูดคุยนะครับเพราะแข่งจริงๆนะวันที่สิบเมษายนนะครับอาจจะเคลียร์ให้มันเรียบร้อยนะฮะ ให้สภาพจิตใจมันดีขึ้นนะครับสำหรับซาร่าแต่ตอนนี้ยอมรับนะว่ามองดูซาร่า ในการเล่นเนี่ยเหมือนอมทุกข์ไว้นะฮะก็ต้องว่ากันต่อไปนะฮะเพราะเขาผิดหวังมานะฮะ ส่วนสามประสานในแนวรุกคาดการณ์กันว่าทางด้านขวาน่าจะเป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับ ตรงกลางน่าจะเป็นซาดิโอมาเน่นะครับ ส่วนซ้ายสุดนะครับตอนนี้ทุกคนกำลังจับจ้องเลยนะฮะนั่นก็คือลุยดิอาร์ตนะครับ คอยกระชากลากเลื้อยทางด้านซ้ายนะครับ บอลอยู่กับเท้าทีไรเนี่ยโอ้โหวิวาตลอดนะครับ บอกตรงๆเลยสไตล์เนี่ยโอ้โหสไตล์กูดินโญ่บวกเนม่านะครับอยู่ในตัวดีอาร์ตนะครับแพรวๆจริงๆนะฮะนี่คือ line up ของลิเวอร์พูลนะครับที่คาดการณ์นะฮะ จะใช้สู้กับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ภายใต้ระบบ สี่ สาม สาม นะครับอ่านี่คือ คาดการณ์นะครับต่อไป เราไปดูบทวิเคราะห์คู่นี้นะครับแล้วก็ราคาตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างโดยเริ่มต้นที่บทวิเคราะห์คู่นี้ของสื่อ WhoScored นะครับให้ใครชนะนะครับอ่าตอนนี้อยากจะบอกว่าราคาค่อนข้างสูสีมากๆเลยนะฮะโอ้โหสูสีดูดีจริงๆนะฮะ อ่า สื่อก็ให้เสมอกันไปสองประตูต่อสองนะครับอ่า ตอนนี้นะราคาเนี่ยออกได้สามหน้าเลยท่านผู้ชมนะครับเลือกยากนะครับบอลซูเปอร์บิ๊กแมตช์นะครับแอดมินก็ค่อนข้างที่จะโอ้โหดูนะครับราคา โอ้โหเป็นไปได้หมดนะครับชนะแพ้เสมอราคาเท่ากันเลยนะครับอ่ะเราไปดูกันหน่อยว่าสื่อเขามองยังไงนะฮะสำหรับคู่นี้นะครับแต่ให้เสมอ สองสอง นะนะครับโดยเขาบอกว่า ไม่ต้องสงสัยเลยนะฮะว่าณตอนนี้เนี่ย ซูเปอร์บิ๊กแมตช์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกลูกหนังเนี่ยนะครับเป็นการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับลิเวอร์พูลนะครับ ซึ่ง ทั้งสองทีมเนี่ย ต้องเรียกได้ว่าเป็นทีมที่ดึงดูดผู้คนทั่วโลกเนี่ยจับจ้องมาที่เกมนี้เนี่ยคาดการณ์กันว่าคนดูหลายร้อยล้านคนแน่นอนนะครับ โดยก็บอกว่าทางฝั่งซิตี้เนี่ย ตอนแรกเนี่ย คิดว่า น่าจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้แบบสบายๆแล้วนะฮะหลังจากที่นำโด่งลิเวอร์พูลเลยนะครับตอนนั้นก็ไม่มีใครเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะทำได้นะครับ ตอนนั้นน่ะ ในช่วงเดือน มกราคมนะฮะ ดูเหมือนว่าซิตี้นั้นจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างแน่นอนแล้วนะครับเพราะว่า ห่างจาก แต้มลิเวอร์พูลค่อนข้างเยอะนะครับแต่พวกเขาครับท่านผู้ชมแมนซิตี้กลับไปทำแต้มหล่นนะฮะไล่ตั้งแต่เจอท็อตแนมฮอตสเปอร์นะฮะคริสตัลพาเลซนะครับ ทำแต้มหล่นนะครับแล้วก็มีเจอกับเซาท์แฮมป์ตันด้วยนะครับ เนี่ยฮะสามแมตช์นี้เท่านั้นเองนะครับสามแมตช์นี้นะครับ ก็เลย การคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่หกของพวกเขาเนี่ยก็เลยต้องลุ้นหนักเลยนะฮะคือไปพลาดสามนัดนะครับเซาท์แฮมป์ตันสเปอร์และคริสตัลพาเลซนะครับอ่าส่วนทางฝั่งของลิเวอร์พูลเองนะฮะ เรียกได้ว่าตอนนั้นน่ะในช่วงต้นปีนะเขาบอกอ่า ช่วงต้นปีเขาบอกลิเวอร์พูลนั้นนะมีแต้มตามหลังซิตี้อยู่สิบสองแต้มนะครับ โอ้โหโหดจริงๆแต่อย่างไรก็ตามเดอะเรดนะครับก็บอกว่า เริ่มต้นศักราชในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนะครับเก็บได้ถึง สามสิบเอ็ด แต้มท่านผู้ชมนะครับ เก็บได้ สามสิบเอ็ด แต้มนะครับจากฟอร์มนะฮะจาก สามสิบสาม แต้มโอ้โห โหดจริงๆคือหลุดไปเสมอแค่เชลซีนะฮะ เนี่ยฮะที่ไปเสียแต้มให้กับเชลซี นะฮะไม่งั้นเก็บได้สาม สามสิบสาม แต้มเต็มนะครับเจอร์เก้นคล็อปโหดมากนะครับคุมทีมมาในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ และพวกเขานะฮะอ่า เจอร์เก้นคล็อปนะครับ ไม่ชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้มาแล้วสี่เกมอ่า four นะครับ four four เอ่อ four four เกมนะครับเขาบอกประมาณนี้ คือหนล่าสุดที่ชนะต้องย้อนกลับไปปี สองพันสิบห้า นะครับชนะ สี่หนึ่ง นะครับอ่า ก็มีสถิติไม่ค่อยดีนักนะครับ คือชนะล่าสุดในปี สองพันสิบห้า นะครับสำหรับลิเวอร์พูลนะครับแต่ลิเวอร์พูลนะครับก็ทำให้เห็นว่า อ่าปาฏิหาริย์มันมีขึ้นได้นะครับหลังจากตามอยู่เยอะเลยนะครับก็ไล่จี้มาเหลือแต้มเดียวนะครับอ่า ส่วน สัปดาห์นี้นะครับ ลิเวอร์พูลกับซิตี้เจอกันพรีเมียร์ลีกเสร็จแล้วนะต้องมาเจอกัน เอฟ เอ คัพอีกนะครับโอ้โหนะฮะ ในรอบรองชนะเลิศนะครับ ที่เวมบลีย์สเตเดียมนะฮะ หลังจากที่ลิเวอร์พูลนั้นนะครับเก็บไปแล้วถ้วยหนึ่งนะฮะความสำเร็จของลิเวอร์พูลนะนั่นก็คือคาราบาวคัพนะครับเดี๋ยวเจอกันอีกนะฮะเขาบอกอย่างนี้นะ แล้วก็ เขาบอกว่า ทั้งสองฝ่ายเนี่ยสูสีกันมากนะครับมีโอกาสแพ้ชนะเนี่ยเท่าๆกันเลยนะฮะ แล้วก็เสมอด้วยนะครับ ฉะนั้นจะเป็นเกมที่น่าตื่นเต้นระหว่างทั้งสองทีมนะฮะ เป็นทีมที่ ครองความยิ่งใหญ่ในเกาะอังกฤษสองทีมนะฮะ ตั้งแต่ศักราชนี้มานะครับ ฉะนั้นแล้ว มันดูไม่ออกนะครับดูยากมากว่าใครจะชนะ <laughs> สื่อก็เลยให้เสมอกัน สองสอง นะครับอ่าเขาให้เสมอกัน สองสอง <laughs> ทั้งสื่อนะครับอ่า อันนี้ทั้งสื่อนะให้ สองสอง นะครับเขาก็ มันสูสีจริงๆนะท่านผู้ชมอ่ะต่อไปไปดูทางฝั่งของแอดมินกันบ้างนะครับอ่าแอดมินมีทัศนะยังไงนะครับ คือคู่นี้ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับว่าผมเนี่ยเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับยังไงต้อง วิเคราะห์เนี่ยต้องเอ็นเอียงไปทางฝั่งลิเวอร์พูลอยู่แล้วนะครับอ่าเรามาดูกันหน่อยว่าผมจะวิเคราะห์แนวโน้มแบบไหนนะครับอ่ะ ตอนนี้นะครับผมมองดูว่าลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นนะครับ คือรอคอยเกมนี้มาอย่างนานแสนนานนะครับที่จะชนกับซิตี้นะครับผมเชื่อนะผมเชื่อจริงๆว่าเกมนี้บอสไม่อุดนะครับ คือด้วยลักษณะของ บอสแล้วนะครับเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียนะครับคือเขารอที่จะมาเจอกับซิตี้เพราะว่า แต่ก่อนเนี่ยตามถึง สิบสี่ สิบสอง แต้มนะครับไล่มาเหลือแต้มเดียว เขารอที่มาเจอนัดนี้แหละผมว่ามีเท่าไหร่ใส่ให้หมดแน่นอนและประกอบกับ เรื่องของ การวางแผนมานะครับทุกคนก็เห็นแล้วล่ะนะครับในนัดที่แล้วมีการวางแผนยังไงนะครับเล่นกันคนละครึ่งนะฮะ คือรักษาสภาพความฟิต เพื่อมาเจอเกมนี้จริงๆนะฮะ และผมมองว่า อ่า ปัจจัยสำคัญนะฮะก็คือเรื่องของหัวจิตหัวใจนักสู้นะครับทางฝั่งซิตี้ก็ ไม่ได้ด้อยไปกว่าเรานะครับแต่ผมมองว่าในเรื่องของ อ่าความบ้าคลั่งเนี่ยลิเวอร์พูลมันมันน่าจะบ้าคลั่งมากกว่านะครับแต่ เราก็ประมาทไม่ได้เพราะเรามาเยือนทางฝั่งของเอติฮัดสเตเดียมเป็นสนามที่มีความจุ นะครับแล้วก็ผู้คนนั้นนะฮะเข้ามาชมเกมนี้เยอะแน่นอนนะครับ คือไม่ต้องพูดถึงเรื่องแท็กติกเลยนะครับแท็กติกมันค่อนข้างสูสีระบบการเล่นก็เหมือนกันนะครับ ผมมองดูเรื่องของความผิดพลาดดีกว่าครับถ้าหากใครผิดพลาดหรือว่า ผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเนี่ย จะนำไปสู่หายนะได้นะครับ ซึ่งตัวผมเองเนี่ย ก็มองดูแล้วนะครับลิเวอร์พูลใส่เต็มแม็กซ์จริงๆนะครับมีการวางแผนไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับเรื่องแท็กติกเนี่ยคือไม่ต้องพูดแล้วล่ะนะครับเอาเป็นว่าใครผิดพลาดน้อยที่สุดเท่านั้นนะครับ จะเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับผมกลัวก็คือกลัวเรื่องของกรรมการนะครับที่ก่อนหน้านั้นก็ท่านผู้ชมก็เห็นอยู่เหมือนกันนะครับแต่เราก็ทำอะไรไม่ได้เพราะเขากำหนดมาแล้วนะฮะว่าจะเป็น ทางฝั่งของพอลเทนนี่นะครับ แล้วก็แอนโทนีเทเลอร์นะครับเราก็ต้องรับ สภาพไปนะครับแต่ผมมองดูแล้วเกมนัดนี้ยังไงนะครับผม ไม่ขอพูดเรื่องแท็กติกแล้วกันผมขอพูดเรื่องของใจที่ลิเวอร์พูลจะบ้ามากกว่าจะคลั่งมากกว่าเจอร์เก้นคล็อปจะกระตุ้นทุกสิ่งทุกอย่างมีในเกมนี้นะ ก็เอามาเป็นว่าเรามาลุ้นกันในเกมดีกว่าเพราะว่ากุนซือทั้งสองทีมก็สูสีกัน <laughs> เป๊ป กวาร์ดิโอล่ากับเจอร์เก้นคล็อปนะครับบ้าเหมือนกันนะฮะเราไปดูในเกมนะครับผมก็ไม่กล้าฟันธงเลยเอาเป็นว่าผมเชียร์ลิเวอร์พูลแล้วกันนะครับไม่กล้าฟันธงว่าใครชนะเลยเพราะมันค่อนข้างสูสีจริงๆนะครับเอาเป็นว่าถ้าใครผิดพลาดน้อยกว่ากันทีมนั้นจะเป็นฝ่ายชนะแล้วกันนะครับแล้วแฟนๆแล้วครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรสำหรับคู่นี้นะครับมันช่างสูสีกันจริงๆนะฮะโอ้โหพิมพ์มาบอกกันหน่อยนะครับว่าลิเวอร์พูลจะใช้วิธีการเล่นยังไงเพื่อล้มซิตี้ให้ได้นะครับและซิตี้จะใช้วิธียังไงเพื่อล้มลิเวอร์พูลให้ได้นะครับส่วนตัวแอดมินมองดูแล้วนะครับไม่กล้าวิเคราะห์เลยนะครับช่างสูสีกันจริงๆนะฮะ ชอบกดไลค์ช่วยกดแชร์นะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ